ถนนทรุดตัวหน้าวชิรพยาบาล เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมาประมาณ 7 โมงนะครับ ถนนครับ ถนนในกรุงเทพทรุดตัวอีกแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยทรุดตัวกว้าง 30 เมตร และลึกถึง 50 เมตรทุกคน โคตรลึก ลึกมาก คือรายงานข่าวนะครับ บอกว่าช่วงประมาณตี 5เนี่ย ถนนน่ะเหมือนมีรอยแคร็กรอยแยกแล้วนะ แล้วก็ค่อยๆมีเหมือนน้ำประปาหรือน้ำอะไรก็ตามนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าน้ำจากอะไร ค่อยๆไหลออกมานองที่ถนน และประมาณ 7 โมงเกิดทรุดลงไปแบบทรุดโคตรน่ากลัวทุกคน ดีนะไม่มีผู้ แบบเสียหายอ่ะไม่มีผู้เสียชีวิตอะไรตรงนั้นนะคือโชคดีที่เหมือนกับพอมันมีปฏิกิริยาแปลกๆใช่ไหมมันก็เลยเกิดการกั้นกลวยกั้นอะไรไม่ให้รถผ่าน แล้วก็มีรถกระบะคันหนึ่งครับห้อยอยู่ตรงนั้นนะมีแต่คนถามว่าแขวนพระอะไร มีคนซูมทะเบียนด้วยนะแบบว่ามันปริ่มที่จะหล่นลงไปมากๆ แล้วคือตึกไอ้สน.สามเสนตรงนั้นเนี่ย เสาเข็มยาว 21 เมตร แต่หลุมนั้น 50 เมตรทุกคน เอาละเรื่องใหญ่ละ ตอนนี้ก็ตามหาสาเหตุนะครับว่า แผ่นดินทรุดตรงเนี้ยถนนทรุดตรงเนี้ยเกิดจากสาเหตุอะไร หลักๆที่เขาประเมินนะครับผู้ว่ากทมนายกออกมาพูดนะก็อาจจะเกิดจากการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงใต้ใช่ไหมแต่ว่าพอการสร้างเนี่ยมันต้องมีหลักวิศวกรรมศาสตร์ที่ได้มาตรฐานอยู่แล้ว เพราะว่าสร้างจุดอื่นก็ไม่ได้เห็นมีประเด็นอะไรใช่ไหมมันต้องมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งนะส่วนใหญ่ที่ประเมินกันก็เหมือนกับพูดว่าท่อประปาหลักแตกครับพอท่อแตกปุ๊บ น้ำเนี่ยมันก็ไปเซาะดินมันน่าจะพอท่อใหญ่แตกมันน้ำมันก็แรงใช่ไหมมันก็ไปเซาะดินทำให้เกิดโพรงพอเกิดโพรงปุ๊บมันก็เลยถล่มลงไปแต่ ท่อประปาแตกได้ยังไง ต้องมีความผิดพลาดอะไรไปกระแทกเขาหรือเปล่าหรือท่อไม่ได้มาตรฐานเองแต่ท่อใหญ่ขนาดนั้นมันจะแตกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ไหมทุกคนแล้วยังไงต่อ แล้วดินที่ทรุดลงไปเนี่ยมันไม่มีการตรวจสอบหรือไม่มีการเตือนภัยเลยเหรอที่เฮ้ยความแปลกปลอมที่เกิดขึ้นถนนเริ่มแคลกน้ำเริ่มซึมไม่มีใครสนใจอะไรเลยเหรอทั้งที่ กำลังสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินตรงนั้นอยู่ เจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบตรงนั้นอยู่ไหน อาจจะเป็นเวลาพักเพราะว่าเป็นเช้ามืดเหรอ มันควรมีการสลับเวรมาดูแลหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้มันความเสี่ยงมันสูงมากใช่ไหมและตรงนั้นก็คือเป็นวชิรพยาบาลที่ เป็นสถานเขาเรียกว่ารักษาพยาบาลนั่นแหละเขาว่ากันว่าเป็นธรณีสูบแต่ไม่ได้สูบใครลงไปนะครับมันเป็นอุบัติเหตุมากกว่าอย่าธรณีสูบเลยนะเพราะฉะนั้นคือหลายๆที่ที่เราเห็นมาเนี่ยมันก็เป็นถนนทรุดแผ่นดินทรุดลงไปเนี่ยไม่ได้กว้างเท่านี้แต่ครั้งนี้คือ กว้างมากทุกคนกว้าง30เมตรนี่โคตรกว้างเลยนะและที่สำคัญลึก50เมตร มีกระแสในโซเชียลบอกว่าที่ญี่ปุ่นเองก็มีถนนทรุดอาจจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดแต่ญี่ปุ่นซ่อมหลุมใหญ่ขนาดประมาณเรานะครับ7วันทุกคน มันก็มีการเอามาเปรียบเทียบว่าจะดูซิกรุงเทพจะใช้เวลาเท่าไหร่นายกผู้ว่ากทมจะใช้เวลาเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันแต่ว่าอย่าลืมว่าการจัดการหรือนวัตกรรมเนี่ยของคนไทยกับญี่ปุ่นก็ค่อนข้างต่างอันนั้นเขาประเทศที่พัฒนาแล้วขนาดเขาโดนนิวเคลียร์แป๊บเดียวเขาสร้างเมืองมาใหม่เลย แล้วก็เรื่องระบบการจัดการเรื่องการเมืองเขาน่าจะ balance กว่าเราแต่ของเราเองก็ไม่ใช่ไม่มีคนเก่งครับมีคนเก่งแต่ว่าใช้หรือเปล่า ใช้ loop แต่เก่าๆต้องเป็นระบบเก่าๆที่ดำเนินการช้าๆหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ก็มาลุ้นกันครับว่าจะใช้เวลาซ่อมแซมนานแค่ไหนแต่ตอนนี้ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนั้นแถวซังฮีแถวสามเสนอะไรก็เจอการจราจรติดขัดแบบรุนแรงมากแต่ที่สำคัญใครที่อยู่รอบๆตรงนั้นนะครับก็ย้ายไปในพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อนแล้วกัน ผมว่า วันนี้นะน่าจะมีผลต่อการเดินทางกลับบ้านหรือเดินทางไปไหนมาไหนระหว่างวันและอีกหลายวันแน่ๆนะครับน่าจะต้องปรับการสัญจรกันมากพอสมควรยังไงก็วางแผนการเดินทางให้ดีด้วยและใครที่อยู่ใกล้ จุดที่เป็นการสร้างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินก็ เฝ้าระวังไว้เยอะครับเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เวลาเราเจอถนนในกรุงเทพอ่ะมันชอบมีแผ่นอะไรวางแผ่นเหล็กวางใช่ไหมหรือมีถนนที่คึกคักคึกคักโดยที่แบบเดี๋ยวนูนเดี๋ยวทรุดเดี๋ยวนูนเดี๋ยวทรุด เราตอบไม่ได้เลยครับว่ามันจะร่วงลงไปเมื่อไหร่ แล้วมาตรฐาน มาตรการความปลอดภัยที่สร้างนู่นสร้างนี่ไม่ว่าจะบนฟ้าหรือใต้ดิน มันจะมั่นใจได้มากกว่านี้เมื่อไหร่อันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่ารัฐบาลและผู้รับผิดชอบผู้ว่าต่างๆไม่ใช่แค่ในกรุงเทพนะครับทุกที่ นะไม่ต้องรอให้มาร้องเรียนหรือมีเหตุการณ์แล้วค่อยมาแก้ไข ถ้าเราวางแผนกันไว้ก่อนเลยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการป้องกันที่ดีแต่ก็อย่าลืมนะครับไปโทษผู้ว่าหรือนายกปัจจุบันอย่างเดียวก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาสร้างกันมาตั้งแต่ นายกไหนแล้วรัฐบาลไหนแล้วไม่รู้กินกันมาเท่าไหร่แล้วโครงสร้างเหล็กเหลือกอะไรหายไปเท่าไหร่อันนี้เราก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นฝากไว้กับทุกรัฐบาล หรือ ย้อนกลับไปก็ทำไม่ได้เนาะ มันไปแก้ไขก็ต้องตามนี้จริงๆเข้าใจเขาเหมือนกัน แต่ว่าฝากบอกรัฐบาลที่แล้วๆมากินไปเนี่ยมันเดือดร้อนบางทีโดนกับตัวเองนะ มันก็โทษใครคนอื่นไม่ได้แต่ก็เฝ้าแต่โทษคนอื่น ยังไงก็ฝาก ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับทุกคนขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยและใครที่อยู่โซนนั้นก็ขอย้ายไปในที่ปลอดภัยก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอดูกทมอะไรก็ทางรัฐบาลจะมีการป้องกันหรือว่ารับผิดชอบในส่วนที่เสียหายยังไงบ้างนะเป็นห่วงทุกคนนะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ว่า สาเหตุเกิดจากอะไรหรือว่าจะมีการแก้ไขหรือป้องกันยังไงบ้างนะเดี๋ยวเอ็มตัวแทนบ้านมาอัปเดตให้ต่อในคลิปหน้าครับผม